ชายแดนจบไปได้นะครับเชื่ออย่างนั้นนะครับว่ารัฐบาลใหม่ นะครับซึ่งอาจจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรืออาจจะเป็นรัฐบาลของคุณ อนุทินน้ำเงิน นะครับนะตอนนี้ก็ลุ้นกันนะครับวันนี้ตอนบ่ายก็น่าจะมีการประชุมพรรค นะครับพรรคส้มนะครับนะก็คงจะตัดสินใจครับ นะพรรคส้มจะตัดสินใจ ว่าจะให้ใครเป็นนายกพี่น้องประชาชนอยากให้ใครเป็นนายกระหว่างชัยเกษมกับอนุทิน นะครับ นะครับเจ้าแดงหรือน้ำเงินนะครับนะครับประเทศเรามีสามก๊กมีแดงน้ำเงินส้ม นะครับสามก๊กนะฮะตอนนี้ก็ ทุกคนก็อยากจะมีอำนาจกัน นะครับนะฮะนะฮะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็พรรคส้ม ก็เป็นตัวแปรสำคัญ นะครับในการที่จะ เขาเรียกอะไรเป็นตัวแปรสำคัญ นะครับในการที่ว่าใครจะเป็นนายกเนี่ยพรรคส้มนี่สำคัญมากเลยตอนนี้นะฮะ นะนะครับ นะครับพี่น้องเชียร์ใครล่ะครับ นะบางคนก็เชียร์อนุทินบางคนก็เชียร์ ชัยเกษมอืมนะครับอืมบางคนก็ไม่เชียร์ใครเลย นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าใครจะได้เป็นนายกปัญหาเขมรก็คงจะเบาๆลงแล้ว นะครับ นะครับชูศักดิ์สิรินินยืนยันแพทองธารหลุดจากนายกแต่ยังนั่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเช่นเดิมได้ไม่มีข้อกำหนดอะไรเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมไว้นะครับเพราะว่าหัวหน้าพรรคการเมืองกับ นะครับการดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นคนละเรื่องกันนะครับ นะฮะแล้วก็ ศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งเรื่องผิดจริยธรรมแต่ว่ายังไม่ได้มีไปถึงศาลฎีกา นะครับนะศาลฎีกาเนี่ยเขาก็จะเป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์ นะครับสมมุติว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงอาจจะตัดสิทธิ์ไม่สามารถ นะครับนะครับดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่สามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งตลอดไปตลอดชีวิตอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะก็เป็นเรื่องของศาลฎีกา นะครับเอ่อนะฮะประเทศไทยศาลมันเยอะเหลือเกินมีศาลฎีกาศาลปกครอง นะครับศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิทธิ์เอ่อศาลรัฐธรรมนูญก็ สั่งให้แพทองธารหลุดจากความเป็นนายกก็แค่นั้นนะครับอย่าไปตีความเลยเกินเลยไปนะครับก็ผิดจริยธรรมแต่ก็ยังซื่อสัตย์อยู่นะฮะศาลท่านตัดสินแบบนั้นก็ต้องแบบนั้นไปนะครับ พอไม่มีแพทองธารมันก็ต้องมีการเลือกนายกคนใหม่ นะครับซึ่งตอนนี้มันต้องได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสสในสภา นะครับก็ต้อง ว่ากันนะครับว่าใครจะได้เป็นนายกคนใหม่ นะสถานการณ์ตอนนี้มันก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปชัดเจนว่าใครจะ ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะฮะ นะครับนะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ใครจะ ได้เป็นนายกหรืออะไรต่างๆนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนะครับช่วงบ่ายๆวันนี้ก็คงจะมีการประชุมกัน นะพี่น้องประชาชนก็ลองดูนะฮะว่าลุ้นกัน นะครับนะ การเมืองนะครับไม่มีอะไรแน่นอน สมัยก่อนก็ด่ากันนะฮะนะครับตอนนี้ก็อยากจะได้คะแนนเสียงจากเขา นะครับนะเมื่อวานนี้ที่พรรคส้ม พรรคประชาชนก็ เอฟ ซี ส้มก็ด่า เอฟ ซี เอ่อก็ด่าภูมิธรรมหนักเลยนะฮะแต่ภูมิธรรมก็ไม่สนใจนะเขาก็ต้องการได้คะแนนเสียงเขาต้องเดินทางไปที่ทำการของพรรคประชาชนนะฮะ นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะอะไรยังไงนะฮะ เอ้านี่แหละครับนี่ข่าวจากสมุทรสาครเขาบอกนายจ้างจังหวัดสมุทรสาครอ้างขาดทุนปิดร้านเบี้ยวค่าแรงห้าชีวิต อะไรอะนานสี่เดือนติดต่อไม่ได้รายการเยียวยานะครับนี่เขาบอกข่าวจากสมุทรสาครข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับเขาบอกว่านายจ้างเจ๊ง ธุรกิจขาดทุนก็เลยไม่ได้จ่ายค่าแรง นะครับลูกจ้างห้าคนนานสี่เดือนนะครับข่าวเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญนะเนี่ยนี่ผมดูข่าวจากสมุทรสาคร นะครับตอนนี้การเลิกจ้างก็เยอะแต่เขาฝากนะครับว่าใครจะเลิกจ้างอะไรต่างๆเนี่ยนายจ้างเนี่ย ยังไงก็ช่วยจ่ายค่าแรงให้กับลูกจ้างด้วยเพราะอะไรไหม โอ้โหเพราะลูกจ้างนี่ไม่มีรายได้ทางอื่นนอกจากรายจากค่าจ้าง ดังนั้นกฎหมายแรงงานถึงบอกว่าถ้าใครเบี้ยวไปจ่ายค่าจ้างนะครับนายจ้างเนี่ยต้องติดคุกนะ นะครับติดคุกหกเดือนแม้กระทั่งโรงแรมดัง แถวแถวเลียบแม่น้ำพระรามสามนี่ก็มีข่าวนะครับว่ามีการเปลี่ยนเจ้าของโรงแรมดังเลยขี้เกียจเอ่ยชื่อแถวแถว ถนนพระรามสาม นะครับมีคนมาร้องเรียนนะก็ปรากฏว่าเลิกจ้างพนักงาน สามสี่ร้อยคน แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายค่าชดเชยอันนั้นอันนั้นก็เหมือนกัน นะครับว่าเดี๋ยวนี้การเลิกจ้างแล้วไม่จ่ายค่าจ้างนี่นับวันจะเยอะ นายจ้างก็อ้างว่าไม่มีเงินไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายไม่ได้นะครับ สมุทรปราการก็มีนะครับที่ว่าเลิกจ้างแล้วไม่จ่ายค่าจ้างเนี่ยศาลก็จำคุกนะ นะครับศาลจำคุกเพราะนั้นก็ นะครับนะเป็นนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างจะเบี้ยวไม่ได้เบี้ยวต้องโดนจำคุก แล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปีถ้าผมจำไม่ผิดทุกเจ็ดวัน เจ็ดวัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องติดคุกด้วยหกเดือนเพราะนั้นใครที่เป็นลูกจ้างถ้าโดนถ้าโดนเลิกจ้างเนี่ยไปติดต่อครับ นะครับไปติดต่อที่พนักงานตรวจแรงงานใกล้ๆใกล้ๆที่ทำงานนะครับถ้าไม่รู้จะไปยังไงก็เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าพนักงานตรวจแรงงานพื้นที่ นะพิมพ์คำว่า พนักงานตรวจแรงงาน นะครับพื้นที่นะครับพิมพ์แค่นี้นะครับพนักงานตรวจแรงงานพื้นที่นะฮะท่านไปติดต่อที่นั่นเลยถ้าไปแล้วไม่ได้เรื่องยังไงก็โทรศัพท์มาสอบถามผมผมก็จะให้คำแนะนำในการที่จะเจรจากับเขา นะครับพนักงานตรวจแรงงานก็มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวค่าจ้างกับค่าชดเชยสองอย่าง ค่าจ้างค่าชดเชยแล้วก็ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าแต่ถ้าจะไปเรียกค่าเสียหายอันนั้นต้องไปฟ้องศาลเองไปฟ้องศาลแรงงานนะฮะจะฟ้องเองก็ได้ นะครับหรือว่าจะจะจ้างทนายก็ได้ถ้ามีตังก็จ้างทนายไปนะครับถ้าไม่มีตังก็ไปฟ้องเอง นะครับถ้าฟ้องเองก็ไปให้นิติกรก็ช่วยทำให้ นะครับนะนะฮะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะปากแดงนะไม่รู้จะปรับยังไงนะ นะอ่าหายหายหรือยังครับ หายแดงหรือยังครับมานะครับ นะครับ นี้ทำไมมันมีปัญหาบ่อยนะ หายปากแดงหรือยังครับนะครับนะก็พยายามปรับเอานะครับอืม นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับนะว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรงงานนะครับเรื่องการเมืองก็ว่ากันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์การเมืองก็ ยังมีปัญหาอยู่ประชาชนก็เครียด ประชาชนก็เครียดเรื่องการเมืองเพราะอะไรเพราะรัฐบาลก็กลายเป็นรัฐบาลผีหัวขาด นะครับรัฐบาลผีหัวขาดก็คือไม่มีนายกนะนายกก็ไปโดน ศาลรัฐธรรมนูญปลดซะเรียบร้อยไปแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นก็รัฐบาลก็ผีหัวขาดนะพอมีหัวขาดก็การแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็แย่ นะ อืมแย่ไปหมดนะครับนะรัฐบาลนะครับก็ไม่รู้จะทำไงเรื่องปากท้องปากท้องก็แย่ไปหมดนะครับ เออนะครับ นะครับเศรษฐกิจก็แย่อะไรก็แย่แย่แย่ไปทุกเรื่องตอนนี้นะครับพี่น้องครับเป็นยังไงกันบ้างเล่ากันค้าขายก็ยากอะไรก็ยาก นะครับอืมเล็กๆน้อยๆลำบากไปหมดนะครับอืมนะครับ อ่าก็ดูกันนะครับว่าวันนี้ใครจะได้เป็นนายกนะติดตามกันต่อไปเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องตำรวจครับ นะครับเรื่องตำรวจเขามีการประชุมกันเมื่อวานนี้แล้วแต่งตั้งโยกย้ายก็ปรากฏครับ สองคนครับอกหักครับก็คือหมอใหญ่ นะครับหมอใหญ่ตำรวจแพทย์ใหญ่ตำรวจที่เคย ช่วยเหลือคุณทักษิณ กรณีป่วยจริงป่วยทิพย์นอนโรงพยาบาลตำรวจจำได้ไหมแล้วโดนแพทยสภา นะลงโทษจริยธรรมอะไรสามเดือนหกเดือน นะพักใบญาติสามเดือนหกเดือนรักษาคนไข้ไม่ได้เนี่ยนะครับ นะครับก็จะขึ้นไปเป็นรองผบตรก็ไม่ได้ขึ้นก็หลุดจากตำแหน่ง นะครับแพทย์ใหญ่นะครับพลตำรวจโทรุ่งโรจน์ อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนนะอ่าอ่าพล พลตำรวจโทอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับนะครับที่ที่ที่เป็นหมอใหญ่ที่เป็นคนรักษาคุณทักษิณเนี่ย ก็ไม่ได้ขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกคนนึงก็ รองเต่าครับ นะครับอ่ารองเต่า นะครับที่กำลังดังๆเนี่ยนะครับรองเต่านี่ก็ไม่ได้ขึ้นผู้บัญชาการก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นะเพราะรองเต่าแกก็ไปร้องเรียนนู่นร้องเรียนนี่แต่แกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการนพสิน นพสินขึ้นพลตำรวจโทเป็นผู้บัญชาการ นะครับอืมอืมนะครับอันนี้ก็เป็น เอ่อเป็นเรื่องเป็นราวเอ่อที่เกิดขึ้นในวงการตำรวจนะครับวงการตำรวจมันก็ต้องมีอะไรมีตั๋วมีนายมีอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่มีสังกัดก็โอกาสจะได้ขึ้นก็ยาก นะครับมันมีทั้งระบบอุปถัมภ์ระบบผลงานระบบอาวุโส นะครับอุปถัมภ์ก็มีผลงานก็มีอาวุโสก็มี นะอุปถัมภ์ก็ระบบอาวุโสก็ต้องมีอุปถัมภ์ด้วยระบบผลงานก็ต้องมีอุปถัมภ์ต้องมีนาย นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับนะรับราชการก็ต้องยอมรับได้นะครับ เนชั่นสุดสัปดาห์เมื่อสามสิบสามนาที นะครับสมคิดเชื้อคงซัดด้อมส้มโอ้โหนี่ด่านะด่าด้อมส้มนะครับบอกทุเรศระยำถอยสถุนโหไล่ทีมภูมิธรรม นะครับอืมนะครับก็ไปหาเขาทำไมนะครับไปหาเขาก็ด้อมส้มเขาไม่ชอบเขาก็โหไล่ก็จะไม่เห็นแปลกอะไรล่ะครับ ก็ดันบากหน้าไปหาเขาเอง นะครับนี่สมคิดเชื้อคงนะครับนะครับนะอดีตรองเลขา นายกแพทองธารชินวัตร นะครับนะก็ด่าด้อมส้มนะครับว่าทุเรศไร้วัฒนธรรมอารยชนไม่ควรทำอย่างยิ่งไม่ว่าทำกับใครมันไม่ใช่ฤดูหาเสียงที่ผมต่อว่าก็เพราะมันเกินไป ผมรับมวลชนที่ทำเนียบหรือม็อบเป็นร้อยครั้งผมก็ถูกตะโกนด่า ส่วนหนึ่งก็จากติ่งส้มนี่แหละ ผมก็ไม่คิดตอบโต้เพราะผมมีหน้าที่รับฟัง บางคนเคยไปประกันตัวด้วยซ้ำ ยังพาคนมาด่าผมบางคนออกอาการหน้าตา ต่อว่าผมอย่างแรงผมไม่เคยถือโทษ นะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเอาดีที่ผมไม่ถือโกรธเพราะผม มองเขาอย่างเข้าใจต่างหาก ก็หวังว่าถ้าเขาอาวุโสขึ้น เขาคงคิดได้เองแต่เหตุวันนี้ที่ตะโกนด่าคณะแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล ผมขอด่าขอต่อว่าคนที่ตะโกนวันนี้ว่าระยำถอยสถุน <laughs> แหมสมสมคิดนี่ด่าด้อมส้มหนักนะ ระยำถอยสถุนนะครับก็ก็ด่าแรงอยู่นะ พี่สมคิดแกคงโกรธนะ โกรธที่ลูกพี่แกโดนด่า ก็ธรรมดาครับ นะครับด้อมส้มเขาไม่ชอบเอ่อเพื่อไทยที่เคยไปหักหลังเขาตอนที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ตบัดสัตว์ เขาก็โกรธธรรมดาเจ็บแล้วจำเป็นคน นะครับเจ็บแล้วทนเป็นควายนะครับเขาก็ท่องอยู่แบบเนี้ยเจ็บแล้วจำเป็นคน เจ็บแล้วทนเป็นควายเขาก็ท่อง เพราะฉะนั้นก็อยากจะไปยุ่งกับเขาไปขอคะแนนเสียงเขาก็ต้องถูกด่าถูกทอไปธรรมดานะครับ นะครับเออเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ผมไม่ได้เห็นด้วยกับการด่าทออะไรนะครับแต่ก็เป็นธรรมดา นะครับนี่บางคนบอกสมน้ำหน้าบางคนบอกสมควร บอกอ่านะครับบางคนบอกรับไม่ได้นะครับ นะครับก็อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ นะครับไม่ชอบเขาก็อย่าไปยุ่งนะครับเพราะแดงกับส้มเนี่ยมันก็ นะครับทะเลาะกันมานานแล้วนะครับนะส้มเขาก็มองว่าแดงหักหลังแค่นั้นแหละ นะครับก็หักหลังเขาเขามองอย่างนั้นนะ นะครับเขามองว่าหักหลังเขาคราวที่แล้วจะจัดตั้งรัฐบาลก็หักหลังเขา นะครับก็นะเขาก็มองไม่ดีอ่ะเขาก็เจ็บเขาแค้นนะ นะพี่สมคิดก็คงเข้าใจนะนี่พี่สมคิดแกก็ด่าหนักเลย นะอืม อันนี้อะไรครับดาวแปดแฉกบอกหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจที่ถูกลงโทษ นะครับจริยธรรมปมชั้นสิบสี่หลุดโผบิ๊กตำรวจ นะครับอืมนะ <laughs> เขาบอกอะไรลิฟต์ชั้นสิบสี่น่าจะพัง นะครับอันนี้ก็พอ ถูกร้องเรียนถูกอะไรต่างๆก็ในการแต่งตั้งโยกย้ายก็จะทำยากขึ้น นะครับก็ธรรมดา อืมนะครับนี่เขาแซวนะครับหมอคุณทักษิณโดนแล้ว ไม่ได้เลื่อนไม่ได้เลื่อนขั้น เหลือแต่คนไข้เขาบอกหมอโดนแล้วเหลือแต่คนไข้คนไข้ก็คือคุณทักษิณ คุณทักษิณที่เป็นคนไข้ของคุณหมอคนนี้ ที่ไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็รอวันที่เก้ากันยา นะครับก็ดูกันต่อไปว่าเก้ากันยาเนี่ย นะครับคนไข้ของคุณหมอเนี่ย หมอใหญ่ตำรวจเนี่ยนะครับว่าคนไข้จะรอดไหมเพราะวันที่เก้ากันยานี้ศาลฎีกาจะตัดสินคดีของคุณทักษิณว่าป่วยจริงป่วยทิพย์ นะครับป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ นะครับถ้าป่วยทิพย์ก็อาจจะต้องกลับไป เรือนจำอีกครั้งหนึ่งไปบังคับโทษแต่ถ้าป่วยจริงก็จบกันไปนะข่าวนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของประชาชน มันก็เป็น ความไม่มั่นใจทางการเมืองทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ลูกสาวก็หลุดจากนายกพ่อก็ยังไม่รู้จะติดคุกหรือเปล่า นะครับนะต้องไปติดคุกต่อหรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเพราะที่ผ่านมาศาลจำคุกคุณทักษิณสามคดีถ้าผมจำไม่ผิด สามสี่คดีเนี่ย นะครับแล้วก็ลดโทษแล้วแต่คุณทักษิณยังไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียว นะครับนะก็ไปดูกันนะครับว่าจะมีการบังคับโทษ นะครับแล้วคุณทักษิณจะรอดหรือไม่รอดอย่างไรพี่น้องประชาชนก็ติดตามกันนะครับ นะฮะผมก็จะติดตามดูนะครับว่าวันที่เก้าพี่น้องคิดว่าคุณทักษิณรอดไม่รอดนะ นะครับอืมเนี่ยมีใครเขาบอกอะไรนะ นะครับรักเพื่อไทยเสมอนะผมอ่านให้นะครับ ผมสบายๆนะครับนะใครชอบเพื่อไทยก็เชียร์ใครชอบส้มก็เชียร์ใครชอบน้ำเงินก็เชียร์เชียร์ได้หมดครับ แฟนรายการผมเชียร์กันได้หมดทุกคนนะครับ หักหลังประชาชนให้ชาวบ้านรับได้บากหน้าไปหาเขาอยากให้เขาสนับสนุนเขาไม่โอเค แล้วด่าเสียเสียหายหายนะครับอืม นะครับอืมนะครับแต่บางคนบอกอย่าให้รอดนะอืมบางคนบอกน่าเบื่อการเมืองไทย มันน่าเบื่อแต่มันก็ต้องมีการพูดคุยกันเพราะว่าการเมืองมันเกี่ยวกับปากท้อง มันเกี่ยวกับปากท้อง นะครับนะเศรษฐกิจจะดีไม่ดีมันอยู่ที่รัฐบาลนะครับอืม นะครับนี่เป็นข่าวอะไรนะครับ ข่าวเกิดอาชญากรรมสังคมเขาก็บอกเปิ้ลปทุมราชใจสลายน้องชายวัยสิบสามถูกกระแสน้ำพัดจม ดับ นะครับโอ้โหฟังแล้วมันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับใครมีน้องชายใครมีเด็กเล็กๆเล่นลงเล่นน้ำนะครับเนี่ยเขาบอกไปเล่นฝายน้ำล้นกับเพื่อนถูกกระแสน้ำพัดจมเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องระวังนะ นะครับเด็กบางทีก็คึกคะนองตามวัยของเขา ใครเลี้ยงเด็กเนี่ยครับก็ต้องระวังบางคนเด็กเล็กๆสามขวบสี่ขวบเดินข้างถนน รถชนเสียชีวิตมีข่าวเยอะแยะ นะครับนะนะครับเพราะนั้นต้องระวังเรามีลูกมีหลานมีอะไรอย่าปล่อยเด็กไว้ตามลำพัง นะครับนะเขาบอกอย่าปล่อยเด็กตามลำพังคนแก่ก็เหมือนกันแม่ผมแปดเก้าสิบนี่ก็แกพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับแกก็ชอบเดินไปนั่นเดินไปนี่เดี๋ยวล้มเดี๋ยวอะไรต่างๆพูดก็ไม่ฟังไม่รู้จะทำยังไงคนแก่ ก็แล้วแต่เวรกรรมกันนะเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่นะฮะ นะครับอืม นะครับเรื่องยาเสพติด ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่นะครับเรื่องยาเสพติดก็ฝากนะฮะฝากรัฐบาลหัวขาดด้วยเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็เรียกรัฐบาลหัวขาดเพราะยังไม่มีนายกก็เรียกรัฐบาลหัวขาดดูแลยาเสพติดนะครับ โดยเฉพาะการคัดกรองหาคนเสพคัดกรองหาคนขายคัดกรองหาคนป่วยสามอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ฝากรัฐบาลหัวขาดด้วย นะฝากเจ้าหน้าที่ของรัฐไปดูแลนะครับ ดูแลนะครับจะยาอะไรยังไงกันนะครับอืมนะครับเรื่องยาเสพติดนี่เรื่องใหญ่ครับ นะนะฮะ เอ่อมีอะไรบ้างครับกรณีชูศักดิ์สาวสองไม่มาตามนัดอ้างรถติดสุดท้ายปิดมือถือหายเข้ากลีบเมฆนี่จากเพจท่านเปา กรณีที่สาวสองไปยืนด่า สาวสาวที่นับถือศาสนามุสลิมด่าเขาเสียเสียหายลามปามไปถึงศาสนาเขาด้วย บนรถไฟฟ้านะครับแล้วก็มีคนบันทึกคลิปวิดีโอไว้ สุดท้ายต้นสังกัด ไล่ออกจากงาน นะครับเพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำลายภาพลักษณ์นายจ้างใส่เสื้อนายจ้างด้วยแล้วไปด่าคนอื่นครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชน นะครับว่าเราเป็นลูกจ้าง ถ้าเรามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสังคมประนาม นะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสังคมประนามนะครับ กระทบภาพลักษณ์ของนายจ้างแล้วยิ่งเราใส่เสื้อของนายจ้างด้วย นะก็ถือเป็นเหตุในการเลิกจ้างได้เพราะ ถือว่าเป็นการกระทำที่ทำลายภาพลักษณ์นายจ้างเพราะใส่เสื้อนายจ้าง ใส่เสื้อยืด นะครับของนายจ้างแล้วไปยืนด่าชาวบ้านเขาแล้วก็และสังคมประนาม นะครับยืนด่าชาวบ้านไม่เท่าไหร่ในสังคมประนามไงสังคมประนามเนี่ยก็ภาพลักษณ์ ก็เสียหายนะครับถ้าสังคมประนามเนี่ยภาพลักษณ์เสียหายแต่ถ้าสังคมไม่ประนามเป็นเรื่องส่วนตัว ก็ไม่เป็นไรนายจ้างก็คงไม่เลิกจ้างแต่ถ้าเกิดเป็นทำลายภาพลักษณ์ ประพฤติตนไม่เหมาะสมเสื่อมเสียอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็อีกอย่างนึงก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับนะนะเข้าใจนะ นะครับนะก็ให้ความรู้กันบางคนบอกเฮ้ยเราเป็นลูกจ้าง นะครับเราไปด่าทอคนอื่นเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็บนรถไฟฟ้าแล้วมีคนด่าแล้วก็ทบมาถึงนายจ้างมันจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเลิกจ้างเกี่ยวครับ นะครับแต่ถ้าเราไปทะเลาะกันทั่วไปอะไรต่างไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตอะไรงี้มันก็อาจจะกระทบนายจ้างได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเอ่อนะครับว่านายจ้างเขาสามารถเลิกจ้างได้ นะครับคดีเลิกจ้างเดี๋ยวนี้ที่เยอะๆก็คือการลักทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ นะอืม นะครับเอ่อลักทรัพย์ยัก
เดี๋ยวไปกินข้าวที่ศาลนะ
ฮะ
กินข้าวที่ศาลนะครับ
เออได้ได้นะครับหรือจะสั่งมาที่นี่ก็ได้แล้วไง
ที่ศาลนั่นเหรอครับ
เออโอเคโอเคนะครับนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงนะ
ครับผม
อืมนะครับอืม
สำนวน
อืมอันอันนี้เลย
อ่ะครับ
อืมครับนะฮะ
โอเค
นะครับแล้วก็ กุญแจอยู่ที่ไหนไหมเดี๋ยวดู
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยนี่ได้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เออเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้องครับอืม เอ๊ะลองถาม เอ๊ะหาไม่เจอลองลองถาม ทนายกุ้งนี่มีไหม
ครับผมโอเคครับ
นะครับลองถามนี่หรือไม่ก็ขึ้นชั้นสี่นะ อ่ะคุยต่อ นะครับเพราะฉะนั้นคดีเลิกเลิกจ้างตัวนี้ที่เยอะๆก็คือลักทรัพย์นายจ้างยักยอกเยอะเพราะฉะนั้นนายจ้างก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินสด นะครับเรื่องเงินสดเอ่อลองลองลองถามเขาดู นะครับหรือไม่ก็ชั้นสี่ลองดูนะ นะครับอืม เออนะครับการลักทรัพย์การยักยอกนี่เยอะนะครับที่ผมรับผิดชอบอยู่ก็หลายคดีเพราะนั้นก็ต้องระวังนะฮะนะครับโดยเฉพาะการขโมยความลับขโมยต้นทุนการผลิตขโมยทรัพย์สินทางปัญญานี่ก็เยอะ นะครับอืม เลือกตั้งจะเลือกใครได้ครับมีแต่คนโกง นะครับเอาเลือกคนที่โกงน้อยที่สุดแล้วกันมีคนถามนะคนไหนโกงน้อยที่สุดก็เลือกคนนั้นนะ นะครับใครโกงมากก็หยุดโกงได้แล้วเปลี่ยนคนอื่นมาโกงบ้าง อืมอืมนะครับ นะหลายๆคนเขาบอกว่าพรรคประชาชนต้องการยุบสภามากที่สุดเพราะเงื่อนไขการทำประชามติสี่เดือนเป็นไปได้ยากมาก หากจับมือฝ่ายใดก็มีโอกาสถูกเบี้ยวได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็พรรคประชาชนก็ต้องคิดนะ นะครับเดี๋ยวประชุมวันนี้ก็รู้นะครับ นะครับถามว่า น้ำเงินมีโอกาสเบี้ยวไหมมีแดงมีโอกาสเบี้ยวไหมมีใครมันอยากจะเป็นรัฐบาลสี่เดือนเนี่ยมันก็อยากเป็นรัฐบาลตลอดไปนะครับจนครบวาระ อืมก็ว่ากันไปครับการบ้านการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนนะ นะครับเออนะครับข่าวเช้านี่ก็มีอะไรครับ นะครับก็มีแต่เรื่องโผนายพลนะ นะครับมีแต่เรื่องโผนายพลมีทั้งคน สมหวังผิดหวังมีมีหมดนะนะครับนะฮะแล้วก็มีอะไรครับเนี่ย พาดหัวหนังสือพิมพ์ก็เพื่อไทยรับทุกข้อเสนอพรรคประชาชน นะครับพร้อมยุบสภาเสมอ จะยุบก่อนสี่เดือนก็ได้นะครับอืมนะครับพร้อมแก้รัฐธรรมนูญ อืมนะครับนะครับ เพื่อไทยแบ่งเก้าอี้เปิดสูตรครม.
นะครับนะอะไรเนี่ยผู้กองผงาด มหาดไทยนะครับอะไรต่างๆนะฮะ อืมนะครับหมายถึงผู้กองธรรมนัสเนี่ยจะได้เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเลยครับโอ้โหขนาดนั้นเลยครับอืมนะครับนี่ดูข่าวพาดหัวไทยรัฐเนี่ย นะครับโอ้โหธรรมนัสจะได้เป็นมทหนึ่งเหรอนะครับมันดูข่าวนะจริงเท็จยังไงเนี่ย อืม นะครับนะอ่าเจอไหม
ยังครับ
เหรอลองโทรดิ
เดี๋ยวโทษนะครับกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวผมลองหาดูเองครับ
เอ๊ะ เขาบอกอยู่ไหน
ในกระเป๋า
เป๋าใคร
กระเป๋าอาจารย์นะ
อืมนะครับ อืมนะครับ แล้วชั้นสี่ขึ้นไปดูยัง
ดูแล้วครับ
นะครับนะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องข่าวอะไรก็มีข่าวเรื่องเจ้าของบ่อนนะครับป๋าหน่วยอะไรต่างๆนะครับที่ดอนเมืองเนี่ย นะโดนจับตั้งหลายครั้งแล้วก็ยังเปิดได้ ก็ไม่เข้าใจตำรวจไม่สามารถจะไปจับกุมเขาได้เดี๋ยวเพิ่งจับได้นะครับย้ายทั้งผู้กำกับย้ายผู้กองผู้การนะครับอืมนะครับเนี่ยแปลกนะเจ้าของบ่อนนี่จับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกยังเปิดได้นะฮะ นะเก่งนะเจ้าของบ่อนพวกนี้อืมนะครับป๋าหน่วยโดนอ่วมตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองคดีของเก่าก็หลายคดีนะ นะครับเนี่ยก็คงจะติดคุกกันหัวโตอ่ะ ไม่รู้โดนฟอกเงินหรือเปล่าความจริงเจ้าของบ่อนเนี่ยถ้าโดนพรบการพนันนี่โทษมันเบานะ นะครับนะนะครับต้องโดนพวกเอ่อเขาเรียกอะไร อืม นะครับควรจะโดนเรื่องฟอกเงินด้วยนะครับอืม นอกนั้นก็มีอะไรครับอืมนะครับพวก อะไรสั่งหยุดงานสามวันเคนพระรามสอง หลังเหล็กหล่นใส่ปิกอัพเหตุประมาทเลินเล่อบาดเจ็บสามคน เรื่องถนนพระรามสองเรื่องความประมาทนี่ก็มีเรื่องมีราวทุกวันนะไม่จบไม่สิ้นนะ ไม่รู้รัฐบาลจะมีปัญญาแก้ปัญหายังไงนะครับอืมนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับวันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตคุยสั้นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมมีธุระ นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาต